เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอเพื่อนๆหนึ่งคันนะครับวันนี้เอาใจสายคนชอบเยมันหน่อยครับสายคนชอบเยอรมันแบรนด์จากใบพัดสีฟ้าออกห้างป้ายแดงรุ่นนี้2ล้านต้นๆต้องมีนะครับต้องมี2ล้านบาทนะครับผมอาจจะเป็นรถในฝันของใครหลายคนในอดีตนะครับปัจจุบันราคาสามารถจับต้องได้ครับราคาในอินเทอร์เน็ตผมเห็นมีแสนปลายๆ2แสนต้นๆบ้างนะครับแต่คันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับคันนี้เป็นรถ turn ของที่ร้านเอาไปราคาเบาๆครับ ราคาแสนต้นๆพอครับคันนี้คือ BM E46 จดทะเบียนปี 2006 ตัวนี้เป็นตัวพิเศษด้วยเป็นตัว 325i ซึ่งในตลาดมีค่อนข้างน้อยส่วนใหญ่จะเป็น 318 แล้วก็ที่นิยมเล่นกันก็จะเป็น 323 325 330 แต่ 325 ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่า 325 เนี่ยเป็นเครื่อง 6 สูบแล้วน่าเล่นนะครับผมขับขี่สนุกนะครับผมขับขี่สนุกนะครับผมเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้รถเป็นรถสีเทา metallic นะครับหรือว่าสีเทานกพิราบแบบนี้นะครับสีสันโดยรวมสวยงามเงาฉ่ำทั้งคันนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับคันนี้ก็ถูกจัดทรงลงล้อมาเป็นอย่างดีจากเจ้าของเก่านะครับผมมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 ยางปี 23 จากยี่ห้อ a l i a n ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับล้อก็ทรงสวยๆตามสไตล์แบบเขากวางตามสไตล์แบบ BBS ที่ วัยรุ่นของ BM ชอบใส่กันนะครับผมนะฮะจัดมาอย่างสวยนะครับช่วงล่างเจ้าของเดิมเพิ่ง service มาใหม่ได้ไม่นานนะครับขับขี่ดีช่วงล่างไม่ดังนะครับไม่ย้วยนะครับวิ่งเป็นร้อยเนี่ยคือเกาะถนนได้ดีนะครับภายในก็เป็นเดิมๆนะครับผมเบาะก็เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานมีริ้วรอยอยู่แล้วตามการใช้งานตามอายุตามปีนะครับตามอายุตามปีพวงมาลัยมีแอร์แบ็ก มี multifunction ต่างๆเป็นเกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้าคันนี้ถูกติดตั้งจอ Android มาให้แล้วด้วยเลขไมล์คันนี้โชว์อยู่ที่ 170,000 กว่ากิโลผมไม่การันตีเรื่องเลขไมล์นะครับเพราะว่าเป็นรถปีต่ำแล้วผมได้มาจากลูกค้าแบบนี้เลยเพราะว่าเป็นรถ turn ของที่ร้านนะครับลูกค้า turn มานะครับผมอันนี้พูดกันไปตามตรงเลยนะครับด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมนะฮะโดยดูโดยรวมนะครับภายในถือว่าสวยงามนะครับไม่ช้ำนะครับสำหรับรถอายุขนาดนี้นะครับถือว่าไม่ช้ำเลยนะครับผมนะฮะไม่ช้ำเลยนะครับสวยนะครับวัยรุ่นยังนิยมเล่นอะไหล่ไม่แพงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอะไหล่ยังมีให้เล่นมากมายนะครับแต่งสวยนะครับด้านหลังก็กว้างขวางและใส่ของได้เยอะนะครับผมรางน้ำฝนซ้ายขวาก็เดิมๆดีหลุมอะไหล่สวยงามนะครับอุปกรณ์มีมาให้นะครับผม กุญแจมีเป็นรีโมทมาให้ด้วยนะครับเปิดฝาท้ายผ่านรีโมทที่ผมกดไปเมื่อกี้นะฮะ คิ้วยางต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้าง โอ้โห เครื่อง สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ นี่สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ ยางใหม่ๆดอกหนาๆเนี่ยทรงสวยเนาะนี่ หล่อเลย ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับผมไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับคานหน้าก็เดิมๆนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับแผ่นกันความร้อนเขาก็ติดมาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคครับตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะครับตัวรถไม่เคยติดแก๊สเนาะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ ภายในก็ถือว่า ก็กว้างขวางตามสไตล์ BM อยู่แล้วนะครับผมนะฮะแอร์ก็เย็นฉ่ำมีจอ Android มาให้นะครับผม ขับขี่ดีนะครับผมนะฮะ ใครจะไปเชื่อนะครับ มีเงินแค่แสนต้นๆพี่ก็ได้ขับรถหรูแบบค่ายใบพัดสีฟ้าแบบ BMW แบบนี้นะครับ ขับขี่ดีเลยนะสมรรถนะดีนะฮะระบบความปลอดภัยก็ดีนะครับผมแอร์แบ็กต่างๆนะครับคอนโซลสวยหมดตกแต่งลายไม้ก็หรูหราดีนะครับ ตามสไตล์ BM นะครับผม นี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์นะครับผมเห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับผมรถคันนี้ผมขายให้ตามสภาพผมไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นย้ำอีกครั้งนะครับขายตามสภาพเป็นรถปีต่ำเป็นรถตีเทิร์นผมขายให้ในราคาถูกๆนะครับราคาถูกๆอยู่แล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าในตลาดขายกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าในตลาดขายกันเท่าไหร่ อันนี้ผม search ของคนอื่นนะครับเนี่ยพี่เห็นไหมครับ BM E46 325i ถูกสุดที่ผมเจอ 128 นะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่แสนกลาง 2 แสนกลาง 2 แสนต้นนะครับ ส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับ แต่เราขายในราคาแสนต้นๆเท่านั้นนะครับ แสนต้นๆเท่านั้นนะครับผมนะฮะใครที่อยากได้ก็ลองดูครับผม อยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้ก็มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออน 24 ชั่วโมงถึงบ้านท่านอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อยู่ไม่เกิน 100 กิโลเมตร ผมส่งให้ฟรี ถ้าอยู่เกินเราก็คิดกิโลตามจริงกิโลละ 20 บาทตามค่าสไลด์นะครับผมนะฮะโดยรวมถือว่าขับขี่ดีนะครับหล่อๆจ่ายเงินแสนต้นๆขี่หล่อเลยรถมีทรงนะครับผมนี่นะฮะฝากกันไว้ด้วย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามขอบคุณครับ